มาใหม่ๆ เด้อพี่น้องเอ้ย เลขผู้เพิ่นโชคเพิ่นหมาน
เบิ่งนำกันเด้อจ้ะ เอาลายมือเพิ่นโลด เพิ่นส่งมาให้ด่วนจีเลย
เพิ่นส่งมาให้ด่วนจีเลย เพิ่นว่าเหมารถมาเลย มาเลยนะครับ นี่ละ เลขเพิ่นให้มา นาทีสุดท้ายเลย
บ่าย 3 แล้ว โอ้
โอ้ย หัวกระเทียง
<laughs> บ่ายโมง
บ่ายโมง
85 83 เด้อจ้ะ
85 83
85 กับ 83 บนล่าง
นี่ละคนดวงดี ดวงโชค ดวงหมาน
เราสิมานาทีสุดท้ายจังซี่ล่ะ โตแม่นๆ เด้อจ้ะ เอาลงให้เบิ่ง ฟ้าวซื้อเลย
พี่น้องเอฟซีก็ถามหาตลอด
พี่น้องเอฟซีก็ถามว่าอันล่าสุดเอาให้โลด ให้โลด เอาให้แล้วเด้อจ้ะ นี่ฟ้าวพากันซื้อ แม่พิมพ์ก็
วิ่งก็วิ่ง 8 เลย
วิ่ง 8 โลดก็ได้ คันเพิ่นเน้นมาจัง
นี่แหละ เพิ่นเน้นมานี่แหละ
นาทีสุดท้าย
นาทีสุดท้ายเลย
แต่ว่าเพิ่นลงมา 3 ชั่วโมงเฮาบ่เห็นเนาะ
คาดำนาอยู่
เฮาเนาะ คาดำนายากคักแน่เด้อจ้ะพี่น้อง นี่ละ พออาทิตย์เห็นก็เลยสิฟ้าวลงให้เบิ่ง
เว้าสู่พี่น้องเฮาฟังนั่นล่ะ
ฟ้าวซื้อ ค่าซื้อได้
ถ้าซื้อได้ เลขบ่อั้นเจ้าต้นนั่น 83
83 85
85 นะอั้น
ผู้เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อจ้ะ พออาทิตย์กับแม่พิมพ์ก็ยากหลายช่วงนี้ ยากแฮง ดำนา เอารถดำนาดำก็ยังบ่ทันเข้ามือเข้าหยังเนาะจ้ะ นี่ล่ะฟ้าวเบิ่งฟ้าวซื้อเด้อจ้ะ โชคๆ หมานๆ นำกันสุคน
นี่ล่ะผู้เพิ่นโชคหมานเสี่ยใหญ่เพิ่น
85 83 เลขสองตัวหนึ่งตัวนี้จ้ะ
สองคู่
ซื้อบน เน้นๆ ซื้อล่างเอาโลด ก็สิฟ้าวลง หัวก็เห็นบางหนึ่งนี่
ขึ้นมาจากไฮ่นาเดียวนี่ล่ะ
หัวก็อันขึ้นจากนาเวียกออกมา บ่ได้ติดต่อเลย ผู้ใดก็ได้จ้ะ จั่งใดก็ฟ้าวซื้อเด้อ คันซื้อได้ก็ได้ ทีเด็ดงวดนี่ล่ะ
ขอ
จั่งใดก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเด้อเนาะ พ่ออุทิศเนาะ ที่ให้เห็น
ให้เห็น
ได้แบ่งปันให้พี่น้องเฮา
พี่น้องเฮาก็ถามหา
พี่น้องเฮาก็ถ่าอยู่ แม่พิมพ์คือบ่หานำเพิ่นมาแหน่ ถามเพิ่นแหน่ นี่ล่ะเพิ่นส่งมาให้ด่วนๆ เลยเด้อจ้ะ
บ่ด่วนแล้ว 3 ชั่วโมง
3 ชั่วโมง แต่ว่าเฮาคายาก โทรศัพท์ก็อยู่เทิงผี มันเทิงน้ำเทิงหยังเด้อจ้ะ เห็นแล้วก็ฟ้าวซื้อฟ้าวหยังไว้จ้ะ
ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อ
ขอบคุณหลายๆ
เสี่ยใหญ่เอ้ย
ขอบคุณ
ให้โชคๆ หมานๆ ให้ร่ำๆ รวยๆ
ผู้ใหญ่ใจดีเฮา ให้พี่น้องเฮาได้นำสุคนเนาะจ้ะ ขอบคุณหลายๆ ที่ได้เห็น นี่ล่ะจ้ะ เหมารถมาเลยเด้อครับ เพิ่นว่า เอาโตลายมือเพิ่นนี่ล่ะ ให้ถูกให้โชคให้หมานเด้อ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะ ผู้ใหญ่ใจดีเฮา
ที่แบ่งปันเฮาเนาะ
เสี่ยใหญ่ที่ให้เห็น นี่ล่ะจ้ะ ฟ้าวซื้อ สำหรับมื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ สิฟ้าวเฮ็ดเวียกคือกันจ้ะ